คุกกี้เนยงาดำนะคะ วันนี้ทำคุกกี้กันนะคะทำง่ายมากสูตรนี้นี่คือวัตถุดิบที่เราจะใช้ทั้งหมดในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นสูตรให้นะคะ ว่าสัดส่วนเท่าไหร่ อันดับแรกเราเอาเนยนะคะ ใครจะใช้เนยจืดเนยเค็มได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าเนยจืดก็เติมเกลือไปนิดนึงนะคะ เอาเนยจืด อันนี้เป็นเนยจืดนะคะ ผสมกับน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมเกลือไปด้วยนิดนึงนะคะอ่าแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากันเลยนะคะ จนเราจะสังเกตได้ว่าสีเขาจะเปลี่ยนนะคะ เป็นสีออกขาวๆนิดนึงเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะอ่าแสดงว่าโอเคนะคะ เนื้อเข้ากันดีแล้วก็เติมไข่ลงไปเลยค่ะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราตามด้วยวานิลานะคะ เราจะเพิ่มกลิ่นวานิลาลงไปด้วยนะคะ เมื่อเราตีได้ที่แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เติมลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็จะใช้พายนะคะในการผสมให้เข้ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาในส่วนของแป้งก็จะมีแป้งข้าวโพดนมผง แป้งบัวแดงแป้งเค้กนี่แหละค่ะนะคะ ผสมลงไปใช้พายคนๆให้เข้ากันจนได้เนื้อเนียนๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะอ่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พอเราได้เนื้อที่เข้ากันดีเราก็จะเติมในส่วนของงาดำนะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเติมส่วนของงาดำลงไปก็ผสมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอามาตักแล้วก็เรียงใส่ถาดได้เลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ที่ตักไอติมนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ใครไม่มีหัวบีบใช้ที่ตักไอติมหรือว่าช้อนก็ได้นะคะ ตักเรียงเรียงบนถาดแบบนี้เอากระดาษไขรองก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเติมเม็ดอัลมอนด์ด้านบนนะคะ เอาเข้าอบที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ ยี่สิบนาที แต่เราจะแบ่ง สิบห้า นาทีแรกไม่เปิดพัดลมนะคะ ห้านาทีหลังเปิดพัดลม เสร็จเรียบร้อยเราจะได้คุกกี้ที่หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้เลย ใครๆก็ทำได้ทำง่ายด้วยนะคะ สูตรนี้ลองดูนะคะ น่ากินมากเห็นไหมคะ ลองดูจ้า